สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เคยดูเหมือนจะดีขึ้นนะคะ กลับมาร้อนระอุอีกครั้ง ทั้งๆที่เพิ่งจะมีการลงนามในปฏิญญาร่วมสันติภาพไปได้ไม่นานเลย
ใช่ครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเหตุการณ์วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 68 ที่ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดจนถึงขั้นขาขาด เหตุการณ์นี้มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลย ที่ทำให้ข้อตกลงทุกอย่างมันพังลงมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไง แล้วทำไมสงครามเต็มรูปแบบมันถึงยังไม่เกิด
ครับ คือประเด็นหลักที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ นี่เป็นวิกฤตเรื่องของความเชื่อมั่นเลยครับ มันพังทลายลงไปหมดเลย
ความเชื่อมั่น
ใช่ครับ เหตุการณ์ทุ่นระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาตามชายแดน แต่มันคือการกระทำที่ฝั่งไทยมองว่าเหมือนการหักหลังกันซึ่งซึ่งหน้า
อือหือ
มันกระทบไปถึงรากของความสัมพันธ์ทางการทูตทั้งหมด แล้วก็ดึงผู้เล่นระดับมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแตกหักเลยดีกว่าค่ะ เรื่องทุ่นระเบิดนี่เอง มันเป็นมายังไงกันแน่คะทำไมครั้งนี้ถึงรุนแรงจนทุกอย่างต้องหยุดไปเลย
เหตุการณ์วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้เป็นเหมือนจุดเดือดเลยครับ คือมีทหารไทยชุดลาดตระเวน ไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN 2
PMN 2
ครับ ที่บริเวณห้วยตามาเรีย จังหวัดศรีสะเกษผลก็คือมีทหารเจ็บหนักไป 4 นาย แล้วที่น่าเศร้ามากคือ มีหนึ่งนายที่ต้องเสียขาขวาไป
โห เสียขาเลย
ครับ แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นอีกก็คือ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ
อ้าว ไม่ใช่ครั้งแรกเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ถ้าเราย้อนข้อมูลกลับไปแค่ไม่กี่เดือนนะ ตั้งแต่กรกฎาคมมาจนถึงวันเกิดเหตุเนี่ย มีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดไปแล้ว 7 ครั้ง
7 ครั้ง
บาดเจ็บรวม 20 นาย แล้วก็สูญเสียขาไปแล้ว 7 นายครับ
7 ขา จากทุ่นระเบิดที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก แล้วอะไรคะคือหลักฐานที่ทำให้เรามั่นใจมากว่า นี่ไม่ใช่ของเก่าที่ตกค้าง แต่เป็นการตั้งใจเอามาวางใหม่
มันมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนมากครับ อย่างแรกเลยคือสภาพของตัวทุ่นระเบิดเอง ที่เราเก็บกู้มาได้เนี่ย มันใหม่มาก ยังมันวาวอยู่เลย ไม่ใช่ของเก่าที่ฝังดินมาเป็น10 ปีแน่นอน
อ๋อ สภาพมันฟ้อง
ใช่ครับ 2 คือชนิดของมัน ไอ้เจ้า PMN 2 เนี่ย เป็นชนิดที่กองทัพไทยไม่มีในครอบครองแล้ว คือเราเลิกใช้ไปนานแล้วตามพันธกรณีของอนุสัญญาออตตาวา
ค่ะ
และ 3 ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นหลักฐานที่มัดตัวที่สุด คือมีรายงานว่าเราได้คลิปวิดีโอมา
คลิปวิดีโอเลยเหรอคะ
ครับ จากโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาที่เราจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้ ในคลิปนั่นน่ะ บันทึกภาพตอนที่เขาลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในฝั่งไทยไว้ด้วยตัวเองเลย
โอ้โห
มีคลิปเป็นหลักฐานขนาดนี้ แล้วเรื่องอนุสัญญาออตตาวาที่พูดถึง มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะมันยกระดับเรื่องนี้จากการยั่วยุทางทหารธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเรื่องของการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศไปเลย
ขนาดนั้นเลยครับ อนุสัญญาออตตาวาเนี่ยคือข้อตกลงระดับโลกที่ห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามสะสมทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเด็ดขาด ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยก็เป็นสมาชิกในอนุสัญญานี้เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือรู้กฎกันทั้งคู่
ถูกต้องครับ การกระทำแบบนี้มันเลยไม่ใช่แค่การละเมิดข้อตกลงสันติภาพระหว่างสองประเทศ แต่เป็นการละเมิดพันธสัญญาระหว่างประเทศที่ตัวเองให้ไว้กับโลก ซึ่งมันอาจจะถูกตีความไปได้ถึงขั้นเป็นอาชญากรรมสงคราม หรือ war crime ได้เลยทีเดียว
รุนแรงถึงขั้นอาชญากรรมสงคราม ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่รัฐบาลไทยจะออกมาตอบโต้อย่างแข็งกร้าวด้วยการประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพทันที มันเหมือนการบอกไปเลยว่า ในเมื่อคุณไม่รักษากติกา เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นตามเกมคุณอีกต่อไป
ใช่เลยครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ไทยมีความชอบธรรมเต็มที่ ในการส่งจดหมายประท้วงตรงไปที่ประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC
ค่ะ
แล้วก็เตรียมจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาที่เจนีวาด้วย เป็นการส่งสัญญาณชัดๆว่า ไทยพร้อมจะสู้ในเวทีโลก ไม่ใช่แค่ในสนามรบ
ไปแบบนี้ แน่นอนว่าสถานการณ์ในพื้นที่จริงมันก็ต้องร้อนขึ้นตามไปด้วย มีรายงานเรื่องการเคลื่อนไหวทางทหารที่เข้มข้นขึ้นมาก มันเป็นยังไงบ้างคะ
จากข้อมูลของกองทัพภาคที่ 2 นะครับ ชี้ให้เห็นเลยว่าฝ่ายกัมพูชามีการเสริมกำลังแบบมีนัยสำคัญมากในหลายจุดยุทธศาสตร์ ที่น่าสนใจเลยก็คือบริเวณปราสาทตาควายในจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
มีการใช้ตัวปราสาทเป็นบังเกอร์ป้องกัน แล้วยังสร้างกระเช้าลำเลียงพลขึ้นไปบนเนิน 350 พร้อมกับเสริมทหารเข้าไปอีกกว่า 250 นาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ใช้โบราณสถานเป็นบังเกอร์เลยเหรอคะ นี่มันผิดหลักการสากลด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ เป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงและผิดหลักการมาก แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าขยับไปที่ภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษก็มีรายงานว่ามีการนำรถถัง T-55 จำนวน 10 คันเข้ามาประจำการ
รถถังเลย
ครับ และยังมีการวางทุ่นระเบิดป้องกันรอบฐานที่มั่นของตัวเองอีกต่างหาก นี่คือสัญญาณของการเตรียมพร้อมรับการปะทะเต็มรูปแบบแล้ว ไม่ใช่แค่การตรึงกำลังธรรมดา
แล้วพื้นที่อื่นๆล่ะคะ อย่างทางอุบลราชธานีเป็นยังไงบ้าง
ที่ช่องอ่านม่านเนิน 667 ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ก็ถูกยึดครองไป แล้วก็วางกำลังป้องกันแน่นหนา ส่วนที่ช่องบก ซึ่งเป็นจุดเชื่อม 3 ประเทศ ไทย ลาว กัมพูชา มีการประมาณกันว่ามีกำลังทหารกัมพูชาตรึงอยู่ตรงนั้นมากถึง 800 นายเลย
โห 800 นาย
ครับ ภาพรวมคือเขาไม่ได้แค่ตั้งรับเฉยๆ แต่มีการวางกำลังในลักษณะที่พร้อมจะรุกได้ทันที
ฟังดูแล้วน่ากังวลมาก แล้วท่าทีของฝั่งไทยล่ะคะ พอเห็นการเคลื่อนไหวแบบนี้เราตอบสนองอย่างไรบ้าง
ฝ่ายไทยก็ปรับท่าทีทันทีครับ หลังระงับปฏิญญาสันติภาพ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ ประกาศเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในดินแดนไทย 13 พื้นที่เร่งด่วน โดยไม่ต้องไปรอความเห็นชอบจากกัมพูชาอีกแล้ว
อือหือ เป็นการประกาศอธิปไตยของเราเลย
ใช่ครับ 2 คือชะลอแผนถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน และ 3 คือระงับการส่งตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 นาย กลับประเทศไว้ก่อน คือรอจนกว่าจะแน่ใจว่ากัมพูชาหยุดการกระทำที่เป็นปรปักษ์จริงๆ
ค่ะ
แม้รัฐบาลจะย้ำว่าจะใช้สันติวิธี แต่ก็ทิ้งท้ายประโยคสำคัญไว้ว่า สงวนสิทธิ์ในการตอบโต้ ซึ่งในภาษาทางการทูตก็คือ พร้อมจะใช้กำลังถ้าจำเป็นนั่นเอง
เอาล่ะค่ะ พอสถานการณ์มันมาถึงจุดที่ต่างฝ่ายต่างจ้องหน้ากันแบบนี้ มันเหมือนเรายืนอยู่บนปากเหวเลย หลายคนก็คงอยากรู้ว่ามันจะไปทางไหนต่อ มีบทวิเคราะห์ของรศ.ดร.ปณิธานวัฒนายากร ที่มองว่ามันมีฉากทัศน์ที่เป็นไปได้อยู่ 3 รูปแบบ
ใช่ครับ เป็นการวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก เพราะมันครอบคลุมความเป็นไปได้หลักๆ ไว้หมดเลย ฉากทัศน์แรกที่ดรปณิธานพูดถึง คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือสงครามเต็มรูปแบบ หรือ Total War
สงครามเต็มรูปแบบ หมายถึงการรบใหญ่แบบเอาแพ้เอาชนะกันไปให้ข้างหนึ่งเลยใช่ไหมคะ โอกาสเกิดมันมากน้อยแค่ไหน
ในทางทฤษฎีคือการสู้รบเพื่อทำลายศักยภาพทางทหารของอีกฝ่ายให้สิ้นซากไปเลย
อือหือ
แต่ในทางปฏิบัติณตอนนี้ ฉากทัศน์นี้ยังมีความเป็นไปได้ไม่สูงมากนัก เพราะทั้งสองฝ่ายรู้ดีว่าต้นทุนมันสูงเกินไป ทั้งเรื่องชีวิตทหาร เศรษฐกิจ และก็แรงกดดันจากนานาชาติด้วย
ค่ะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันยังคงเป็นความเป็นไปได้อยู่ ถ้าหากมีการคำนวณอะไรผิดพลาดขึ้นมา
แล้วฉากทัศน์ที่สองล่ะคะ
ฉากทัศน์ที่ 2 คือ ความขัดแย้งจำกัดและต่อเนื่อง ซึ่งนี่คือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลยครับ
อ๋อ คือสถานการณ์ปัจจุบันนี่เอง
ใช่เลยครับ คือไม่มีสงครามใหญ่ แต่มีการกระทบกระทั่งกันเป็นจุดๆ มีการยิงตอบโต้กันบ้าง ควบคู่ไปกับการทำสงครามข่าวสาร การตอบโต้ทางการเมืองรายวัน มันเป็นสภาวะที่อึดอัด แล้วก็ไม่แน่นอนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน ที่ไม่รู้เลยว่าวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
มันเหมือนสงครามเย็นย่อมๆที่ชายแดนเลยนะคะ แล้วฉากทัศน์สุดท้ายล่ะคะ พอจะมีความหวังอยู่บ้างไหม
ฉากทัศน์สุดท้ายคือการกลับสู่โต๊ะเจรจาครับ
ค่ะ
แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้ มันไม่ได้เกิดจากแค่ไทยกับกัมพูชาสองฝ่าย แต่ต้องมีแรงผลักดันมหาศาลจากข้างนอก โดยเฉพาะจากมหาอำนาจแห่งสหรัฐอเมริกากับจีน รวมถึงแรงกดดันจากอาเซียนด้วยกันเอง เพราะไม่มีใครอยากเห็นสงครามปะทุขึ้นในใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรอกครับ
บทบาทของมหาอำนาจนี่ดูจะสำคัญมากในความขัดแย้งรอบนี้เลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของแค่สองประเทศอีกต่อไปแล้ว อย่าลืมว่าในปฏิญาสันติภาพฉบับเดิม สหรัฐกับมาเลเซียก็เข้ามาเป็นคนกลางด้วยซ้ำในขณะที่จีนก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของกัมพูชามาตลอด
อือหือ
แถมยังมีประเด็นเรื่องการค้าเข้ามาเกี่ยวอีก เพราะเคยมีสัญญาณจากฝั่งสหรัฐ ว่าจะระงับการเจรจาการค้าบางอย่างกับไทยจนกว่าสถานการณ์ชายแดนจะสงบลง
อ๋อ มีเรื่องการค้ามาเป็นเงื่อนไขด้วย
ครับ มันเลยเป็นเกมที่ซับซ้อนมาก รัฐบาลไทยก็ต้องพยายามแยกเรื่องความมั่นคงออกจากการค้า ซึ่งในทางปฏิบัติมันทำได้ยากมาก
นี่คือคำถามใหญ่ที่หลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันค่ะ ในเมื่อสถานการณ์มันตึงเครียดขนาดนี้ ผู้นำก็ดูแข็งกร้าว มีการเสริมกำลังทหาร แต่ทำไมสงครามใหญ่แบบเต็มรูปแบบมันถึงยังไม่เกิดสักที อะไรคือปัจจัยที่คอยดึงกันไว้อยู่คะ
ทำงานอยู่เบื้องหลังหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยคือปัจจัยด้านการทูต ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุพอดีเนี่ย นายกรัฐมนตรีของไทยมีกำหนดการต้องไปเยือนจีน
อ๋อ จังหวะเวลา
ครับ ซึ่งจีนคือผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชา การเปิดศึกช่วงนั้นอาจจะส่งผลเสียต่อภาพใหญ่ได้
เป็นเรื่องจังหวะเวลาทางการทูตนี่เอง
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องความพร้อมของกองทัพเราเองด้วย คือต้องยอมรับว่าหลังลงนามสันติภาพไป กองทัพไทยก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการบางอย่างลง มีการถอนอาวุธหนักบางส่วนกลับเข้าที่ตั้งปกติ มีการสับเปลี่ยนกำลังพลให้ได้พัก
ค่ะ
พอเกิดเรื่องขึ้นกระทันหัน ความพร้อมรบแบบ100%ในทันทีมันก็เลยยังไม่มี อีกอย่างคือพวกยุทโธปกรณ์ อย่างกระสุนปืนใหญ่ที่สั่งซื้อเพิ่มไว้ ก็ยังมาไม่ครบ
แปลว่าเราก็ยังไม่พร้อมเต็มที่เหมือนกัน แล้วการประเมินกำลังของฝ่ายตรงข้ามล่ะคะ เรามองเขายังไง
เราก็ประเมินว่ากัมพูชาก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งครับ อาวุธหนักของเขาไม่ได้ถอนออกไปไกลจากชายแดนมากนัก แล้วเขาก็มีหน่วยรบพิเศษที่ขึ้นชื่อคือหน่วย 911 ซึ่งชำนาญพื้นที่ตรงนั้นดีมาก การจะเข้าปะทะก็ต้องคิดให้รอบคอบ
อือฮึ
และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญมาก คือมีสัญญาณเตือนอย่างไม่เป็นทางการ ผ่านช่องทางทหารมาจากสหรัฐอเมริกา ให้ไทยพยายามอดทนอดกลั้นไว้ก่อน
แต่ทั้งหมดนั่นคือมุมมองจากระดับบน จากรัฐบาล จากกองทัพใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกัน ดิฉันรู้สึกว่ามันมีแรงกดดันอีกด้านที่สวนทางกันเลยมาจากระดับล่างขึ้นมาด้วย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือแรงกดดันที่อันตรายและจัดการได้ยากที่สุด คือกระแสในหมู่ทหารที่ปฏิบัติงานอยู่หน้าแนวรบ รวมถึงประชาชนบางส่วนที่ตามข่าว พวกเขารู้สึกว่าศักดิ์ศรีของชาติถูกท้าทายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อารมณ์ร่วมของคนในชาติ
ใช่ครับ แล้วก็มีความต้องการอย่างแรงกล้าให้กองทัพใช้ปฏิบัติการทางทหารที่เด็ดขาด เพื่อสั่งสอน และก็รักษาศักดิ์ศรีของประเทศเอาไว้
ซึ่งแรงกดดันนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในโลกออนไลน์ แต่มันออกมาสู่โลกจริงด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ มีการรวมตัวกันของกลุ่มที่ชื่อว่า คณะรวมพลังปกป้องอธิปไตย ที่เคลื่อนขบวนไปประท้วงถึงหน้าสถานทูตสหรัฐกับมาเลเซียเลย
โห ไปถึงหน้าสถานทูตเลย
ครับ ไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้มหาอำนาจเหล่านี้ หยุดแทรกแซงกิจการภายในของไทย แล้วหันไปกดดันกัมพูชา ซึ่งเป็นฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลงก่อน นี่คือภาพสะท้อนของแรงกดดันสองด้านที่รัฐบาลกับกองทัพกำลังเจออยู่
ค่ะ
ด้านหนึ่งคือความซับซ้อนของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ต้องนิ่ง ต้องสุขุม แต่อีกด้านหนึ่งคืออารมณ์ความรู้สึกของคนในชาติที่กำลังเดือดดาล การจะหาจุดสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้มันท้าทายอย่างยิ่งเลยครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ จากความหวังในปฏิญญาสันติภาพ มันพังทลายลงเพราะปัญหาทุ่นระเบิด แล้วก็ลุกลามไปสู่การเผชิญหน้าทางทหาร ขณะเดียวกันก็มีเกมการทูตที่ซับซ้อน มีมหาอำนาจเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันยังค้างตึงอยู่ในสภาวะความขัดแย้งจำกัด อย่างที่ดรปณิธานวิเคราะห์ไว้ แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าแรงผลักกับแรงต้านทั้งหมดนี้ จะนำพาสถานการณ์ไปสู่ฉากทัศน์ไหนกันแน่ในอนาคต
ครับ และในสถานการณ์ที่ทุกอย่างมันเปราะบางแบบนี้ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับคำว่าชัยชนะกันใหม่ บางทีชัยชนะอาจจะไม่ได้หมายถึงการชนะในสนามรบอย่างเดียว แต่อาจจะหมายถึงความสามารถในการหาสมดุลใหม่ทางยุทธศาสตร์ ที่เราสามารถปกป้องอธิปไตย ความปลอดภัยของประชาชนได้ โดยไม่ต้องจ่ายด้วยต้นทุนที่สูงเกินไปอย่างสงคราม
อือหือ
คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้คิดกันก็คือ ท่ามกลางแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกที่บีบคั้นอยู่แบบนี้ เส้นทางที่นำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ ควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเราในฐานะสังคมต้องพร้อมที่จะแลกมันมาด้วยอะไรบ้างครับ